ใช้ยางกันยาง AB ของบังเนี่ยนะเห็นไหมรองเท้าพวกนี้กรอบแต่ตอนเนี้ยบัง ใช้กาวทั่วไปติดแล้วยึดติดเสร็จแล้วนะเนี่ยเราขัดกระดาษทรายเรียบร้อยหมดแล้ว เราขัดกระดาษทรายเปิดหน้ายางพวกนี้หมดแล้วเพราะยางพวกนี้หมดสภาพหมดเลยเห็นไหมเนี่ยหมดสภาพแล้วงั้นเลยเนี่ยหมด ทีนี้เราขัดพอมันอยู่แล้ว ทีนี้เราเริ่มเก็บ ยางเข้าไปได้เลย แล้วก็แต่งหน่อย แล้วทิ้งไว้เพื่อให้มันก่อ เนี่ยเราต้องให้มันเรียบนะถ้าเราปล่อยให้มันขรุขระพอมันยึดติดตัวมันแล้วเนี่ย มันก็จะทำงานยากเห็นไหม ตัวนี้เห็นไหมมันหายไป เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไป เพิ่มได้ซ้ำบ่อยๆนะเราต้องแต่งให้มันได้ก่อนนะ นะ เนี่ยแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวให้มันเซ็ตตัว นี่เหมือนกัน เห็นไหม เนี่ยเราก่อมันให้ได้ก่อน เราพยายามแต่งขอบมันด้วยเนี่ยก่อแล้วทิ้งไปเลย เนี่ย ดังนี้บางผสมเสร็จแล้ว เห็นไหมตรงนี้มันหายไป แต่ก่อนจะลงอ่ะบางบอกแล้วว่าบางจะมีชุดของน้ำยาอยู่นะวะ เห็นไหม เราก็แต่ง ไปรอบนึงก่อน ให้มันเซ็ตตัวเพื่อให้มันแห้ง แล้วเดี๋ยวเราซ้ำมันแล้วเราก่อยางมันขึ้นมา เห็นไหมตัวนี้ยางหายหมดแล้ว ตัวนี้ใช้เยอะหน่อย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เพราะเราต้องแต่งให้เสมอก่อนที่เราจะเสริมใส่พื้นมัน แล้วก็วะ เนี่ยเราก็ทิ้งไว้ แล้วตอนนี้ทิ้งไว้แล้ว เนี่ยพวกนี้เราก็ซีลทิ้งไว้หมดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราก็เก็บทีละจุดทีละจุดพวกนี้ต้องใช้เวลา เห็นไหม นี่ยางหายเห็นไหมยางหายเก็บ เราต้องรู้ถึงความในการแต่งมันด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมนี่หายก็เพิ่มยางเข้าไป นะ บางอย่างชอบใช้มือแต่งมันก่อน เพราะเดี๋ยวพอมันแห้งอ่ะ มันจะเซ็ตตัวของมันเองอันนี้ก็ปล่อยทิ้งหมดเลย นะ แล้วนี่ดูอย่างคู่นี้เห็นไหมเละเทะ แตกยับแล้วนี่เห็นไหมยางที่มันก่อติดละ พอมันก่อติดเดี๋ยวเราก็มาแต่งทีนี้มาแต่งเริ่มแต่งแล้วทางนี้ตอนนี้แรกๆผ้านี่แตกยับเลยนะแตกยับเลยแต่เรายังต้องการความคงเดิมเห็นไหมยังเป็นเสมือนเดิมนี่เราแต่งหมดแล้วแต่เราก็เก็บรายละเอียดโอเคเรื่องวัยรุ่น